สวัสดีครับ ผมเทคศิรวิฑย์ชัยเกษมครับ ผู้ประกาศข่าวจากช่อง New สิบแปด นะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนฮะว่าผมทำงานวงการนี้นะครับสื่อสารมวลชนครับเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่หน้ากล้องนะฮะเจอทั้งแสงไฟนะครับจากกล้องเองไฟสตูดิโอเองนะครับประกอบกับอายุเราเนี่ยก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาอยู่แล้วครับผิวเนี่ยมันเริ่มหย่อนคล้อย แล้วก็หน้าเราเนี่ยก็เริ่มไม่ค่อยกระชับ ใช้งานใช้หน้าเนี่ยต้องอยู่หน้ากล้องจำเป็นอย่างยิ่งครับที่หน้าเราเนี่ยมันต้องเป๊ะหน่อยนะฮะวันนี้เดินทางมาที่ อี วี ดี Luxury Clinic นะครับคุณผู้ชมฮะพามาปรึกษาคุณหมอคุณหมอเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะครับ Hifu โฟร์ ดี เอส V Shape นะครับคุณหมอบอกว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยยกกระชับใบหน้าแล้วนะครับยังสามารถช่วยลดริ้วรอยได้อีกด้วยนะฮะเจ็บแค่นิดๆครับเหมือนรู้สึกแบบเป็นจี๊ดๆใต้ผิวแต่ว่าเป็นความเจ็บที่ทนได้พอเปรียบเทียบเนี่ยทำเสร็จฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ทำเนี่ยมันเห็นชัดเจนเลยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผลก็จะชัดเจนขึ้นอีกภายในหนึ่งเดือนถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับที่ อี วี ดี Luxury Clinic ครับ